ห่านเริ่มจะโต แล้วครับนี่2 เดือน มี7 ตัวนะฮะ ห่านขาวและห่านเทา นี้ก็จะเป็นเป็ด บาบารี่รุ่น2 เดือนและห่านพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และไก่งวงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะอยู่ตรงนี้ นี่เลย วันนี้ วันหยุด ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไก่ไข่ ได้2 เดือนละ นี้ก็จะเป็นเป็ด ไข่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ ข้างบนก็จะเป็นไก่งวง ได้2 เดือนละอยู่นี้84 ตัว นี่เป็ดไข่ มาทางนี้ก็จะเป็น ไก่ พื้นเมืองนะฮะ เริ่มมาปล่อยใหม่ มีอาหารเตรียมไว้สำหรับเป็ด มาแล้ว ว้า นะฮะดูเป็ดเขารอ เช้าเช้าเขารออาหาร เป็ดไข่อยู่นี้200 ตัวรุ่น2 เดือน มาดูลูกๆ กินอาหาร เช้า เป็ดไข่ ในร่องป่าไผ่ นะฮะ กิจกรรมวันหยุดวันที่ 27 วันเสาร์ เดือนกุมภาพันธ์ปี 2001 เช้ามา ให้อาหารเป็ด และไก่ นะฮะ รุ่นนี้ ได้เดือนครึ่ง เป็ดไก่บ้าน ไก่งวง นี่ไก่งวงกำลังไข่ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ นะฮะไก่บ้าน กำลังไข่ นี่ไก่พันธุ์ไข่รุ่น เดือนครึ่ง นี่อีกชุดหนึ่ง นั่นคือไก่บ้าน รุ่นเล็ก นี่ห่านเล็กห่านตัวเล็กห่านตัวเล็ก ห่านตัวเล็กๆนะฮะลูกห่าน1 เดือน ส่วนนี้ไก่งวง เดือนครึ่ง มีอยู่80 ตัว 84 ตัว บรรยากาศเช้าๆณบ้านไร่เรือนอลิสา มาดู ไก่พื้นเมืองนะฮะ ลูกเล็กๆนะส่วนนี้เป็นเป็ด คงกำลังหิว เป็ดไข่ เดือนครึ่งณบ้านไร่เรือนอลิสาในป่าไผ่ เขากำลังรออาหาร